เออลูกเต็มต้นเลยพี่น้องคุณ นี่ครับ โอ้บักเขียบพันธุ์นี้งามดีครับนี่ ไม่หลายว่ะครับ บักเขียบหนังคือเพื่อนว่านะครับบักเขียบหนังอิสราเอลเพื่อนว่า สวัสดีครับ พบกับ ช่องบ่าวชัยภูมิ Official นะครับ วันนี้จะพามาชมสวน น้อยหน่าครับ เป็นน้อยหน่า พันธุ์เนเวอร์อิสราเอลนะครับเนาะ นะครับ มากับเพื่อนคู่ใจมาตัวนี้ มา เร็ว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  เร็วเร็วพาสวนสวนเฉียบมา ไปครับ นี่เลยข้างหน้านี่ครับ นี่นะครับเนาะ ปลาบักเขียบครับ บักเขียบพันธุ์ เนเวอร์อิสราเอลนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเขาไปข้างในครับว่าเป็นยังไงครับ ครับผม นี่ครับมาถึงแล้วครับนี่ ปลูกเป็นแถวครับนี่ครับเลยครับพามาเบิ่งครับข้างใน ครับโอ้เป็นหน่วยครับนี่ น้อยหน่า พันธุ์เนเวอร์อิสราเอลนะครับเนาะ เป็นหน่วยครับติดหน่วยนะครับไม่แย่แล้ว ก็เป็นลูกแล้วครับต้องตัดใบออกครับนี่ ผมจะตัดกิ่งมันออกนะครับเนาะ เพื่อให้แสงแดด มัน ส่องลงมาครับใบมันเกิดเชื้อราครับ ดูในต่อครับ หกเดือนครับประมาณหกเดือนครับ จากที่เราตัดแต่งกิ่งออกนะครับเนาะ ถ้าอยากให้มีลูกเร็วครับต้องแต่งกิ่งออกครับ ติดแล้วครับนี่ นี่ครับฝรั่งไอ้เงินฝรั่งสนุ บักน้อยนาครับ นี่ครับลูกเขาจะเป็นประมาณนี้ครับ <coughs> น้อยนาหนังนะครับเนาะ นี่เมืองไทยอ่ะกำลังเป็นที่นิยมครับกำลังฮิตกัน กำลังฮิตปลูกกันนะครับ รสชาติหวานครับ นะครับนวลอันนี้ หน่อยๆครับ รสชาติหวานนะ แซ่บผมเลยครับผมกินมาแล้วครับชิมมาแล้ว อร่อยอยู่ นี่นะครับ หกเดือนนะครับ หลังจาก เราเก็บผลผลิต แล้วเราก็ตัดแต่งกิ่งนะครับเนาะ ตัดแต่งเรามันก็สิออกมาพร้อมยอด ดอกก็สิออกมาพร้อมกันครับสิออกมาช่วงนั้น ประมาณหกเดือน หกเดือนก็สิเป็นลูกแบบนี้นะครับนี่ เก็บผลผลิตได้โอ้หน่วยหลายครับ นี่ครับสวน ลูกหลายอยู่สุดครับ มากลูกมันอยู่ใต้ใบครับมองไม่ค่อยเห็นมันเลย แต่ว่าหลายครับหลายแห้ง ใต้ใบ ต้องเอาใบหนอกครับ พูดแล้วครับ เนี่ยใต้ใบไม่เห็นคน เห็นไหมครับ ต้องซ่องใต้ใบครับใต้เตียน น้อยหน่าเนเวอร์อิสราเอลนะครับเนาะ คล้ายๆครับพันธุ์ใน สับปะรดนะครับ แต่ แต่รูปลักษณ์นี่มันสิเป็นแหลมๆครับเนาะ ผิวพรรณมันสีแหลมๆตามันสีแหลมๆครับ มันคือกับบักเฉียบบ้านเฮานะครับ รูปลักษณ์มัน มันก็แดดนะครับนะ หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ครับ สุกแล้วก็ยุ่งสิแหละครับ ยามสุก มันสิบ่ค่อยตีปานใดคือบักเขียบบ้านเฮานะครับ มันสิบ่ค่อยตึงปานใดดอก แต่มันก็สิ ต่างกันอยู่ยามมันสุกนะครับเนาะนี่ มันก็สิหยะออกครับนี่ เห็นครับนี่ นี่ครับเพิ่นสิแต่งใบออกครับ ให้แสงแดดมันส่องลงเงาครับเนาะใบมันเป็นเชื้อรา แล้วมันก็สิเฮ็ดให้ลูกมันใหญ่เร็วครับ นี่ครับเบิ่ง นะครับ ใต้ใบโอ้หลายครับนี่ ใกล้แล้วครับนี่ ใกล้แล้วล่ะใกล้สิได้เก็บแล้ว มาสักเดือนก็กว่าๆผมว่า เดือนก็กว่านี่ได้เก็บได้นี่ ตอนมือผมท่านี่ก็เดือนกันยาแล้วครับนี่ มาเดือนพฤศจิกครับนี่พฤศจิกได้เก็บพฤศจิกาครับได้เก็บ หลังจากเก็บแล้วเพิ่นก็ ทำการแต่งกิ่งครับ ตัดกิ่งออก ตัดกิ่งออกแล้วก็ ใส่ปุ๋ยครับเนาะปุ๋ยเพิ่นก็ให้ทางน้ำครับ ใส่ปุ๋ย เร่งใบเร่งดอกครับ ใบกับดอกนี่สิมาพร้อมกันนะครับเนาะ สิออกมาพร้อมกัน อยู่นี่เพิ่นใส่วิธีผสมเกสรเอาครับ จังติดดีเพิ่นว่า นี่ครับเบิ่งลูกกันพุ่น สวยงามนะครับนี่ อื้อ ตาสวรรค์นะครับ คุณตาไปปลูกบ้านเขาอยู่แนวนี่ สวยลูกใหญ่ลูกงาม รู้สึกประมาณสองสองหน่วยโลเหรอผมว่าสองหน่วยโลกว่าครับ มันนั่นเลยนั่นครับผมมา น้อยหน่าพันธุ์เนเวอร์อิสราเอลนะครับเนาะ อันนี้ถ่ายจากสวนอิสราเอลครับ บ่าวชัยภูมิได้มาทำงานอยู่ที่นี่ครับเนาะ ทำงานอยู่นี่ก็มีสวนกล้วยครับ สวนกล้วยสวนน้อยหน่าครับ สวนลิ้นจี่ครับที่ที่ผมได้เบิ่งอยู่ตอนนี้ สวนไอ้เสาวรสครับเดี๋ยวเสาเสาวรสก็มีครับเดี๋ยวสิพาไปชมครับมื้อหน้า วันนี้มีโอกาสครับพามาเบิ่งนี่นะครับ เดี๋ยวมาเสียบก้อนนะครับ เดี๋ยวมือใดมือใดเก็บเกี่ยวนี่สิพามาเบิ่งครับ มือใดเพิ่นเก็บเนาะ มือใดเพิ่นเก็บนี่ บ่าวชัยภูมิสิถ่ายให้เบิ่งครับ เดี๋ยวอู้หน่วยหลายอีหลีนะครับของนางพุ่นล่ะ บ่พี่น้อง นะครับแม่นเบิดเลยครับนี่ อีอืดบางนี่แฮงหลายพุ่น แม่นเบิดเลยครับผม รุ่นดูนะพุ่น หญ้ากากซากครับ งาม ไม่หลายไม่ดก นี่ครับเพิ่นตัดใบออกแสงสีลงมา ว่ามาดูแสงแดดมันสีใหญ่เร็วครับบัดที่นี้ ใหญ่ตึงเลยครับบัดที่นี้ นี่ครับ ครับฝาก กดติดตามให้บ่าวชัยภูมิด้วยครับเด้อกดติดตามช่องบ่าวชัยภูมิด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันครับเพื่อทำคลิปดีๆต่อไป เดี๋ยว คลิปหน้าบ่าวโดนสิพาไปเบื้องอะไรนั่น จะค่อยติดตามครับ นะครับ ย่อยตอนไม่ใหญ่เดี๋ยวสิพามาเบื้องอีกรอบหนึงครับ ในหน้านี่ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ทุกคนครับ ขอบคุณครับผม